Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเอ่อบ้านจออาจารย์หุยเชมเบอร์เลนเอ่ออีเดเวนเลสดีสเบเลทูthousand twenty-five เอ่อจาวายเลสเมทุนลาเลชอีทูอาร์เอ็กเซนทัน activity เดชเมนเอลลิวเอ่อเดเลนทูซาลีอาจารย์หุยเทมเบทดอาอบอนเอ่ออเวนทูเอลอีทูอีเวนต์ every day เอ่อ les YouTube les YouTuber her await uh, secret invasion to see open it to me presenter สวัสดีครับเอ่อบ้านเจอไอจามาธีรพันธ์นองสกุลพิสเตกอบเอ่อ thirty-eight and เอ่อ Church or open YouTube channel ธีรพันธ์นองสกุลเอ่อเลเซเว่นเลเอ็กเลไนเลเทนเอ่อเลดีเซมเบอร์ เอ่อ two thousand twenty-five เฮมุเนียเลยาคาเลมอริชบูกิงออฟเดตถึงพระครูมงคลคุณธาดา สมธรรมจารีเอ่อ ninety-eight ninety-eight and เอ่อ sixty-seven and เอ่อ ผมบริษัทที่เอ่อแอปเปิลเอ่อวัดศรีล้อมเวียงเหนือซับดิสโซเอ่อเมืองลำปาง province from an activity to nine fashion พร้อมไม่ to watch to ne อ่า nature medical into information linear เอ่อ from an activity เอ่อไอลาไอลาเอาเวสเกปูซิลก่อน for the more uploading video about the H R S L YouTube channel ทีและพันสกุลเอ่อซิลโกเนสโนวลซัมเอ่อเนสเตอร์วิจาโปเกมออาจามาทีและพันสกุลบ้านจอสวัสดีครับ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันทะกาภิกขเว อมันตยังโลเกธัมมังสังสา อัปปมาเทนะสัมป
จะได้ว่าประจำ
ขอบคุณ
ติ ตุปัญ ญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุงคลปัญญาติกิตตาวตาปุงคลานังปุงคลปัญญาติสมยวิโมตโต สมยวิโมต โตกุมปดัมโมหกุมปดัมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโม เจตนาภาโพ อนุรักขณาปัมโพปุโตชโนโกตระโวพโยปรโตอภโย ปรโต อัมปาคมโนอปาปาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโก เมธิโตอะระหะอะระหะตาย ปฏิปันโน องคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปรมาเทนาติอามันตา โยสาสิกาโตปรมาโต ตโตโสปุงคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปรมาเทนาติอามันตา โยสาสิ กาโตปรมาโตตโตโสปุงคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปรมาเท เตนว ตะเลวันตัมเปโยชาชิกาโตปรมาโตตโตโสปุงคโล ปรา ปฏิสัจฉิกาตปรมาเท นะติมิชาเยเกจิกุสลา
ธัมมา
สัมเบเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูลา
สัพเพ
เตธัมมากุสลาเยเกจิกุสลาธัมมาสัมเพเต
กุศลมู
เลนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเลนะเอกมูลา
สัพเพ
เตธัมมากุสลา เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจ
โยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโย
ปเน
สยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเส
วนปัจ
จโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรีย
ปัจจโย
ชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโย
นัตถิปัจจ
จโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
ซึ่งเป็นคืนที่ ห้าละนะครับที่ได้ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในค่ำคืนวันนี้ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระครู อุดมศิริทัศน์นะครับ เจ้าวัดวัดท่าส้มป่อย ศรีภูมิมา เจ้าคณะตำบลตุ่มฝายพร้อมทั้งคณะสงฆ์ บัดนี้นะครับ เราจะได้ร่วมกันทอดถวายผ้าไตรจำนวนแปดชุดด้วยกัน นะครับแปดท่าน นะครับชุดละสี่ท่านตามลำดับดังต่อไปนี้ ครับท่านแรกขอเรียนเชิญคุณสุทนเตชะสืบนะครับได้เมตตาทอดถวายผ้าไตรชุดที่หนึ่ง ท่านที่สองคุณพรพิมลกิติจันทรัตนา ท่านที่สามคุณสุพันธ์วงศ์ อนันต์และท่านที่สี่คุณสิริกุลมีมานะนะครับ ทั้งสี่ท่านนะครับ ชุดที่สองอีกสี่ท่านตามลำดับดังต่อไปนี้ ท่านแรกนะครับ ท่านผอ.สุวพรชูโต อดีตผู้อำนวยการนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษา จองแต่ลำปางตัว ท่านที่สอง ท่านอาจารย์นพดล อินปา ประธานเครือข่ายกองทุนอำเภอเมืองลำปาง ท่านที่สาม คุณสิริพรจรูญโรจน์ และท่านที่สี่ คุณนฤมลยุววิทยากุลนะครับ ทั้งสี่ท่านนะครับ อาจารย์ผอ.สุวพรแข็งแรงนะครับ เนี่ยเป็นมหาอุบาสิกา อุปถากอุปถัมภ์วัดวาอารามพระสงฆ์องค์เณร พยายามขันแข็งแน่ ไปที่ไหนก็ปะที่หัน ครับได้ได้รับเมตตาธรรมจากท่านนะครับ ปิติกรโรจน์สุนทร อดีตท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง เขตหนึ่งของเราได้รับเมตตา นิมนต์หลวงพ่อได้พิจารณาผ้าไตรกรรมครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติจำนวนแปดท่านมาได้กับเป็นอย่างสูงเมตตาร่วมกันทอดถวายผ้าไตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับลำดับต่อไปจะได้ถวายจุลปัจจัยไทยธรรมชุดแรกของมูลนิธิสุวรรณเขลางศรีมงคล
ถวายซองพระพุทธิโตหมู่บูชาขอเรียนเชิญคุณอิทธิพัฒน์นะครับ พนิชกิติกีรติ บจก บี ทู พลัส แล้วก็บจก เมคอเปเรตนะครับ คอเปเรต ได้เมตตาถวายพระพุทธครับ ขอเรียนเชิญคุณจักรพงศ์กาวีแดงนะครับ ประธานมูลนิธิสุวรรณเขลางศรีมงคล ประเคนกันเตศครับ ครับเป็นรองผู้อำนวยการ โรงเรียน มัธยมวิทยานะครับ ฝ่ายวิชาการได้เมตตา และขอเรียนเชิญอีกสี่ท่านประเคนกันสวด ท่านแรกคุณณัฐการนะครับ กิติจันรัตนา ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสุวรรณเขลางศรีมงคล ท่านที่สองคุณสุรีพันธ์ทาใจ เหรัญญิกมูลนิธินะครับ สุวรรณเขลางศรีมงคล ท่านที่สามท่านอาจารย์ชาตรียศสมแสน ที่ปรึกษามูลนิธิสุวรรณเขลางศรีมงคล และท่านอาจารย์ พีระพันธ์นะครับ ตันนม คณะกรรมการมูลนิธิ สุวรรณเขลางศรีมงคลทั้งสี่ท่านเลยครับ แต่ย่อมมาเดี๋ยวให้มือขึ้น นี้จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมชุดที่สอง ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ได้เมตตาถวายพระพุทธิโตหมู่บูชากราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ เราจะเป็นพระมหาเถระดูแลสอดส่องวัดวาอารามช่วยพ่อกอย นะครับในการเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดลำปางโดยดีตลอดมาด้วยเมตตาธรรมจากพระคุณหลวงพ่อ ประเคนกันเทศนะครับพระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์ผู้อำนวยการโรงเรียนปริยัติธรรมวัดพระแก้วน้ำเต้าสุชาดารามรองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางได้เมตตาประเคนกันเทศครับ ประเคนกันสวดอีกสี่ท่านตามลำดับตั้งต่อไปนี้นะครับ ท่านแรกขอเรียนเชิญหลวงพ่อท่านพระครูศรีปวรบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเจ้าวาดวัด ท่าเดือท่านที่สองอาจารย์พระมหากิรติวรกิติ ด็อกเตอร์ อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์ ท่านที่สามพระครูโสพลวีระบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ประธานหลักสูตรพุทธศาสนา และท่านที่สี่เมตตาหลวงพ่อท่านประหลัดสมโพธินะครับพระประหลัดสมโพธิทิตธรรมโมด็อกเตอร์เจ้าวาดวัด เชียงรายได้เมตตา มอบผู้ปัวอาจารย์ เมตตาธรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อนันต์อุปสอดอาจารย์ประจำภาควิชา นะครับรัฐศาสตร์ รัฐศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง นะพระนักเทศน์ประจำลำปางจัดรายการวิทยุนะขึ้น หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เมตตาประเคนกันเทศน์ ประเคนกันเตศเมตตาธรรมมหาอุบาสิกาด็อกเตอร์จุฑามาศเดชปทุมนะครับ ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง มหาอุบาสิกาที่ได้อุปถากอุปถัมภ์วัดวาอารามวัดบรรพตสถิต เมตตาประเคนกันเตศ แม่มต้องฟังค่ะใจเยอะๆหน่อย ใจเย็นๆไว้แม่ และประเคนกันสวดอีกสี่ท่านตามลำดับฟังต่อไปนี้นะครับ เมตตาธรรมจากพระ จักการจตุพิพัฒน์นะครับ สุธิยาโน ท่านผู้ใหญ่เสถียรพงษ์เครืออินแก้วนะครับ อินแก้วเครือนะครับเนาะได้เมตตา ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด คุณแม่ไฝ่แก้วเทพนามวงศ์ แล้วก็นางสาวคำสุขริมฟอง จะสงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ขอมอบอาจารย์คุณเดชา นิวันติ
สามสี่เลยครับ
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปันรโสยถา มณิโชติระโสยถา วิวาจันโตสัมภโร โค วินัสตุมาเต วันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะ วันตนาสีเลสเนจังมุทธา ยิโนจัตตารโอธรรม วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายัญจะโค ทินนาสังฆามิสุปฏิติตาเดกรตัง ยาสดานาโส อุปกาปติโส ยาติธรรมโม นินดาสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลัง จะเบโคนมโนปเดนังตุมเห ยังปัสสุตังอนัปปกันเตวตุสัมปมัง ราคันตุสัมปเทวตาสัมปบุตตา เวนัสดาโสทิภวันตุเต พมังกลังราคันตุสัมปเทวตาปดัมมานุภาเวนัสดาโสทิ ภวตุสัมปมังกลัง พระเทวตาสัมปสังฆา นุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต
สาธุครับบัดนี้การประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศลสวดอภิธรรมศพร่างและวิญญาณของหลวงปู่ พระครู